ป๊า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  ป๊าป๊าคะ
เอาลูกรักอยู่ออกควีนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ออควีนสวัสดีค่ะ
ยอดมากเลย
นั่งได้กี่คนน่ะ
อันนี้แปลงร่างไหมครับเนี่ย
แปลงไม่ได้ครับ
นั่นผัวสิริแน่เลยใส่หมวกเหมือนกัน
ใครอ่ะ
เนี่ยผู้ชายเลย
คนคุยค่ะคนคุยค่ะ
ชัวร์พี่พี่นะ
อุ้ย อุ้ย
พี่เอาดิ
ไม่ทนไฟด้วยไอ้สัส ข้าอยู่ตรงนั้น
เจอกันอีกรอบแล้วเนี่ย
ใช่จ้าลูกรัก มิเกลหลาน ลูกจะมาดูไหมหลานจะมาตัดปีกจมูกอ่ะดูดิจมูกเป็นถ้อยเสียเลย
อะไรอ่ะเพิ่งเห็นนะเนี่ย จะไปทำโบท็อกใช่ไหม
โบท็อกไม่น่าช่วยไอ้เกลจะรีแล้วเกล
ไปเกลไปเร็วๆเดี๋ยวหมอปิดทำการ
ไป training กันไหม
ไป
โอเค อุ้ยเกือบตุย
จริงวันนี้แบบดวงขับรถไม่รุ่งเลยอ่ะตำรวจชนสองรอบนี่ก็ถูกชนอีกโอ้โห
ถ้าเธอตัวจริงๆนะเธอต้องชนปั๊มเมื่อกี้
เสียใจค่ะเน็ตดีค่ะ เน็ตดีคอมแรงค่ะไม่โดนหรอก
ซื้อที่ไหนครับเนี่ย
I have หุ้ยเขาเปลี่ยนหลอดอันนี้ใหม่อ่ะ หลอดเติมน้ำมันอ่ะ เท่จัง
ความรักมันก็เหมือนซีโต๊ดถ้าเธออยากโกสโบโตเกตถ้าเธออยากจะเมาจะพาเธอไปเมฆสามผิว
อุ้ย
เกือบอีกแล้ว โอ้ยดีนะ รถอะไรอ่ะ
รถอะไรอ่ะ GTO เหรอ
วันสิ้นโลกหรือเปล่านะไม่ใช่มาในคันนู่น
โอ้โห
เฮ้ยเฮียกู
ป๊าป๋า
น้ำก็แตก
ป๊าป๋าป๊าป๋า ป๊าป๋าคะ
เอาลูกรักอยู่ออกควีนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ออควีนสวัสดีค่ะ
ยอดมากเลย
นั่งได้กี่คนน่ะ
อันนี้แปลงร่างไหมครับเนี่ย
แปลงไม่ได้ครับ
นั่นผัวสิริแน่เลยใส่หมวกเหมือนกัน
ใครอ่ะ
เนี่ยผู้ชายเลย
คนคุยค่ะคนคุยค่ะ
ชัวร์พี่พี่นะ
อุ้ย อุ้ย
พี่เอาดิ
ไม่ทนไฟด้วยไอ้สัตว์
พี่ถอยหลังมาเลยถอยหลังพี่เลย เรียบร้อยกลัวไม่ทน กลัวไม่ทนละ
สุดจะทนกับคนอย่าง
ลูกมันตายแล้วลูก
เอ้า
หัวตายแล้วสิริ
โอ้โห อ่อนอีกแล้วอ่ะ ไม่แข็งเลย
ไม่แข็งเลยเห็นไหม
โอ้ยหนูเศร้าใจอะป้าป่าหนูเจอแต่คนอ่อนๆน่ะ
เอาหน่าลูก
เอาให้เขากินเบียร์ก่อนหรือเปล่าอ่ะ
เอาให้เขากินไอ้นี่ดูไวอาก้า
เอาจริงเหรอคะ ได้ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
ถ้าสนใจสั่งอาจินแม็กก็ติดต่อมาได้ครับ
อุ้ยรถเท่จังเลยอ่ะ
ป้าป่าไปก่อนนะลูกเรือ
ได้ค่ะ
เรียบเพลงของ
ไม่แล้ว มันจะมา
สอง
เก็ตได้ปะ
บอกแล้วพ่อฉันโหดมากจะกล้าดีเหรอ
ได้หนูมีเรือ หนูมีเรือ
ทางเลมีเรือเหรอ
กินตับใครมาวะ
ล้านนะ
ทางเลเป็นไรอ่ะเลือดเต็มหน้าเลย
พี่ใหม่หีบลงรถ พี่ใหม่หีบลงรถ
มอไซค์ใครวะ
แตมพี่
อันนี้มอไซค์ใครอ่ะ
มอไซค์บางแตมครับบางแตมบางแตม
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง ยืมแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
นี่มันเก็บเห็นไม่ทันมันต้องลง
อยู่ดีไม่ว่าดี ตายไหมล่ะ อยู่กับพี่น่ะมันลำบากนะ
อันนี้เป็นหมวกล้างไปแล้ว นี่คุณชื่ออะไรอ่ะ
พี่บาร์บี้คุณชื่ออะไรอ่ะ
อยู่กับพี่ลำบากนะ หรือว่าน้องจะทน
มันไม่น่าเกลียดนะครับ
หมอคะฝากด้วยค่ะ
เอาตอมอเข้าใหม่
ผัวสิริแน่เลย
เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยไปไหนเป็นคนไม่เรียบร้อยอะนะโทษที
ได้อ่ะ
โอ้โหไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เรียกไม่เอาทรงเลยอ่ะ แต่ละคนน่ะ มีกันหรอให้กินไวอาก้าด้วยนะ อ้าวป๊าป๋า
ข้าอยู่ตรงนั้น
เจอกันอีกรอบแล้วเนี่ย
ใช่จ้าลูกรัก มิเกลหลาน ลูกจะมาดูไหมหลานจะมาตัดปีกจมูกอ่ะดูดิจมูกเป็นถ้อยเสียเลย
อะไรอ่ะเพิ่งเห็นนะเนี่ย
ใหม่ด้วย
จะไปทำโบท็อกใช่ไหม
โบท็อกไม่น่าช่วยไอเกลจะรีแล้วเกล
ไปไปเกลไปเร็วๆเดี๋ยวหมอปิดทำการ
ใช่เชอปะอ๋อไม่ใช่
ข้ายังแบบคุยกับเองไม่จบเลยว่ะ เองรู้จักเขาไหม
ไม่อะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเขาไว้จริงหรอ โอ้โหเองตกเทรนแล้วเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
อาคูบายก็คือไอ้ท่านี้ใช่ไหม แต่ท่า
เอ้า เสร็จหรือยัง
ผม
รออยู่หน้าโรงพยาบาล
แล้ว เสร็จแล้วครับ
โอเค
อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงครับเดี๋ยวออกไปหา
เนี่ยฝนตกมากเลยตากฝนอยู่เนี่ยจะไม่สบายเอานะเนี่ย
โอเคครับใกล้ใกล้แล้วครับ หมอลุกเลยครับหมอลุกเลย เตียงหมอครับเตียงหมอครับขอบคุณมากครับหมอ ออกไปแล้วครับออกไปแล้วเดี๋ยว ไปโลด
เสียงโทรศัพท์ใครอ่ะดังที่หัวไง โทรศัพท์เพื่อนแต่ดังที่หัวเรา
อันนี้จะไปแลนด์ใช่ไหม
ใช่ไปแลนด์
โอเคครับ
โทรศัพท์ใครดังอ่ะ
อยากจะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ของเขานะ
ไม่ใช่โทรศัพท์เรา ไปกะฮะไปละ
เจอกันครับฝันดีบ๊ายบาย
แบบฮะบ๊ายบายฮะใครอ่ะ
บ๊ายบายฮะเจอกันฮะ
ไม่รู้ ไปเทรนนิ่งไหม
ลืมกันแล้ว
อ๋อลุงหลีกเหรอ
ใช่อย่าต่อยจะตายจะตาย
เอ้า ลุง ทำไมรักษาตัวเองอะทำไมลุงเป็นคนแบบนี้อะ
ไม่นะ ไม่นะ
ลุงถึงแก่กรรมแล้วเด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  เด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 
ไม่นะทำ
เดเดเด
ไม่นะ
เด
ทำ
ไม่เหรอ
ไม่นะ คุณอีริ
ไม่นะ My partner is I ชุบไม่ได้ไหมชุบกูชุบ
ที่ต้อง CPR เขาละ
You shooting is not over
เพื่อเพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อ
นั่นดินั่นดิเพื่อนั่นดินั่นดิเพื่อถูกเพื่อถูกเพื่อ
บอกเลยอย่าเห็นไหมตายเลย สลบงกแงก
รถทะเบียนอะไร
INI 9 9 9 6 9ครับ
INI 969
ทะเบียนเทพครับผมบอกเลย
อะไรนะ
69
ใช่ครับ
INI
959 959
959
ไปหาไอพรก่อน
โอ้ยทางเลเจอกันหลานรักบ๊ายบาย
เจอกันเจอกันเข้ามาอีกปะเนี่ยหลานรัก
เข้าผมเข้ายาวนู่นอ่ะ6 โมงเช้าอ่ะ
เวอร์นาเวอร์นาเข้ามาอีกใช่ปะ
เล่นจนเยี่ยวเหลือง
เยี่ยวเหลืองเหรอเวอร์นา
แล้วก็ดูดลงไปเยี่ยวม่วง
อย่านะอย่านะอาหารเต็มนะ
ไปไหนมาไปไหนมาน่ะ
อาหาร
อาหารเต็มอาหารเต็ม
เอาอาหารไปดิเอาธรรมดา
ไม่มี
คิดถึงตัวเองจัดเลยว่ะ
ไม่มี
คิดถึงตัวเองมากเลย
ไม่มี
อ่ะฮะตัวเองที่นี่ใช่ไหม
1 3 7
เปลี่ยนด้วยโจรเวลหนึ่ง
กินอย่าค่อย
อาหารได้ครับ1379ครับ
เดี๋ยวเจอกันประเทศเปิดนะ
กินตอนนี้ระวังโลแบ็กกินตอนนี้
หนูมาหนูมา
มา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาก่อนเราจะเจอกันก็ปั่นป่วนให้เต็มที่เลยนะ ไปโชว์เลยโชว์ step เหมือนเดิม
อ้าวทำไมเลือดเต็มอ่ะ
ขโมยรถก่อนเลยแล้วกัน
อ้าวไม่ทำไมเลือดเต็มวะ
เขารีให้หรือเปล่า
เลือดผมไม่เต็มอ่ะ
ไม่ได้ดี
เลือดเต็มจริงนะนี่
ไว้เจอกันนะไปละ
เออ
ครับ
ครับ
พี่สวัสดีครับ
ครับผมก้าไว้เจอกันจากก้า
ครับ
พ่อกันครับไปพ่อกันครับ
เจอตรงที่เจอที่ไหนกะ
อะไรนะครับ
ไม่ถามเนี่ย เจอ training ไหน
training หลักเลยครับ
จะไปบูธนะ
บูธเบอร์หนึ่งใช่ไหม
มั้งเบอร์หนึ่งแหละ
โอเคครับโอเคครับเจอกันเบอร์หนึ่งครับ ครับนี่ไงชวนนี่ไป
ครับ
สวัสดีครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.